สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ ก็ตรงกับวันที่ 29 นะครับ วันที่ 29 วันศุกร์ที่ 29 นะครับ แอดมินขอมา tune up ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน 2024 อีกเช่นเดิมนะครับ ก็จะ kick off กันในระหว่างวันที่ 8 ธันวาคม 2024 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2025 นะครับ ก็จวนมาแล้วแหละ ก็อีก 7-8 วันก็จะฟาดแข่งกันละ ก็ จะเป็นเช่นไรมาติดตามชมเอาใจ เชียร์ทีมชาติไทยนะครับ ไม่น่าจะเป็นชุดที่ว่าที่ ก็คือเน้นดาวรุ่งนะเน้นดาวรุ่งแล้วก็ สามารถ ที่จะคว้าแชมป์ได้หรือไม่เรามาติดตามรับชมกันนะครับผม นี่ก็เป็นตารางแมตช์แรกก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะใส่แมตช์ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ให้ไปเรื่อยๆนะครับ ในระหว่าง แข่งขันแล้วแหละก็นู่นแหละระหว่างวันที่8เนี่ยได้ผลแมตช์แรกแอดมินก็จะใส่ ผลตารางคะแนน <coughs> แมตช์ที่ 2 ที่ 3 กันไปอย่างต่อเนื่อง จนถึงรอบชิงชนะเลิศอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือแมตช์ที่1นะครับนัดที่1แมตช์แรกของทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B เลยนะครับ ใน การแข่งขันจะ kick off กันในระหว่างวันที่ 8 ถึงที่ 9 นะครับ 8 และ 9 ธันวาคมนะครับ ครับกลุ่ม A นะครับประกอบไปด้วยทีมชาติไทยมาเลเซีย สิงคโปร์ติมอร์แล้วก็กัมพูชานะครับ กลุ่ม B ก็ประกอบด้วยประเทศเวียดนาม อินโดนีเซีย พม่า ฟิลิปปินส์แล้วก็สปป.ลาวนะครับ อินโดนีเซียเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรมีจากเนเธอร์แลนด์มาด้วยนะครับ 3-4 ท่านนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับ ผลงานในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ย ในกลุ่ม C เนี่ยโอ้ดีมากเลยครับ เอาชนะซาอุดิอาระเบียไปได้2-0ครับ ทำให้อยู่ในโซนที่สามารถไปเพย์ออฟ หรือลุ้น เข้ารอบไปฟุตบอลโลกอัตโนมัติได้เลย โอ้ดีใจด้วยครับก็หนึ่งในอาเซียนนะว่างั้นครับ ก็อย่างที่พูดนะครับ อย่างที่ อินโดนีเซียทำนะกล้าทำก็กล้าได้นะครับ ถ้าหันกลับมาดูทีมชาติไทยเรา ก็ทำให้ดีที่สุดนะครับแอดมินก็ยังเชื่อว่าเราทำได้นะครับก็ได้แต่ความเชื่อนะก็ติดตามเชียร์กันไปเรื่อยๆอ่ะเข้าเรื่องเข้าราวของคลิปนี้กันนะครับแมตช์แรกนะครับแมตช์แรกเลยครับที่สนามเตโชกรุงพนมเปญ กัมพูชานะครับ ต้อนรับการมาเยือน มาเลเซียนะครับ มาเลเซียนะครับทีมชาติมาเลเซียเสือเหลืองมาเลเซียนะครับ คู่ที่2นะครับติมอร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของ ทีมชาติไทยนะครับ ของทีมชาติไทยเรา คือ ติมอร์เนี่ยจะไม่เตะใน ในประเทศตัวเองนะครับจะไปขอใช้สนามเป็นกลางคาดว่าจะยังไม่พร้อมนะครับ ยังไม่พร้อม ก็ไปขอใช้สนามเวียดจี้ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับ ก็ทำให้ไทยต้องไปเยือนเวียดนาม เจอกับติมอร์ในแมตช์แรกนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่8นะครับ8ธันวาคมนะครับ อีก2วันเนี่ยฮะเวลา 20 นาฬิกานะครับ ก็อีก1คู่นะครับข้ามมาวันที่9นะครับข้ามมาวันที่9ก็คือวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ธันวาคมนะครับ พม่านะครับต้อนรับการมาเยือนของอินโดนีเซียนะครับที่สนาม ตูวุนะนะครับกรุงย่างกุ้งนะครับที่เมืองย่างกุ้งนะครับเพราะว่า เมืองหลวงเขานี่ย้ายเป็นเนปิดอร์นานแล้วแหละก็ กรุงที่ กรุงย่างกุ้งนั่นก็กลายเป็นเมืองย่างกุ้งไปนะครับ คู่ นัดที่ นัดแรกของกลุ่ม B นะครับ อีกหนึ่งคู่สปป.ลาวนะครับจะเปิดสนามกีฬาแห่งชาติ พบกับเวียดนามนะครับที่กรุงเวียงจันทร์นะครับ ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ ก็ นี่คือแมตช์แรกนะครับ คาดว่า แอดมินเดาว่า ทีมที่จะเข้ารอบ4ทีมสุดท้าย <laughs> มีอินโดนีเซียไทยเวียดนามแล้วก็มาเลเซียเหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากต่างจากนี้ก็จะเป็นสีสันที่ว่าโอ้โห ถือว่าเรื่องใหญ่ในอาเซียนเลยถ้าหากว่าไม่ใช่4ทีมนี้เข้ารอบนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่น่ายินดีที่น่าติดตามเลยครับ ติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับตาม วันเวลาดังกล่าวนะครับผม ทวนให้อีกทีนะครับ แมตช์แรกของกลุ่ม A กัมพูชาจะเปิดบ้านพบกับมาเลเซีย ติมอร์นะครับจะเปิดสนามเวียดจี้เวียดนามพบกับทีมชาติไทยเรานะครับ พม่านะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของอินโดนีเซียที่เมืองย่างกุ้งแล้วก็สปป.ลาวนะครับ จะเปิดบ้านพบกับเวียดนามนะครับที่สนามกีฬาแห่งชาติเวียดนามนะครับ ติดตามรับชมนะครับ2วันนะครับวันที่8วันที่9นัดแรกนะครับสำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดิมนะครับร่ำๆรวยๆสวัสดีครับ